ขนลุกเลยค่ะพอเห็นหลักสูตร
<chuckles> ขนลุก อือฮึ
คือ ไอ้ที่พี่ทำบัญชีก็คิดว่ารู้แล้วส่วนหนึ่งแต่พอมาลงลึกจริงๆอะค่ะอาจารย์ให้ชีตมานี่คือเยอะมากแล้วก็
อืมครับ
มีประโยชน์มาก
อืม ชื่ออะไรครับ
ๆชื่อพี่นุ้ยค่ะพี่นุ้ย
พี่นุ้ยเนาะนะครับปัจจุบันทำอะไรอยู่เอ่ย
ค่ะ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นนักบัญชีค่ะทำบัญชีอยู่ที่บริษัท
อืม
NAT การบัญชีที่กบินทร์บุรีค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็รับเกี่ยวกับอสังหาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกค้าที่ ทำบ้านจัดสรรอยู่แล้ว
อืม ครับแล้วจากการที่ได้เรียนไปเมื่อวานนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเนื้อหาที่ได้เรียนไปเมื่อวานบ้างครับ
อ๋อ ขนลุกเลยค่ะพอเห็นหลักสูตร
<chuckles> ขนลุก อือฮึ
คือ ไอ้ที่พี่ทำบัญชีก็คิดว่ารู้แล้วส่วนหนึ่งแต่พอมาลงลึกจริงๆอะค่ะอาจารย์ให้ชีตมานี่คือเยอะมากแล้วก็
อืมครับ
มีประโยชน์มากๆเรียนแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์กับพี่แล้วก็ต่อลูกค้าพี่ด้วยแล้วก็พี่ก็ไปบอกเพื่อนๆว่าใครที่จะทำบ้านจัดสรรเนี่ยมาเรียนเถอะค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ <chuckles>
ดีจริงๆค่ะอันนี้แบบดีจริงๆค่ะรู้สึกได้
อ๋อรู้สึกได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็พี่นุ้ยอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่คิดว่า คอร์สนี้สนใจแล้วเหมาะกับเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ถ้าอยากฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนที่อยากทำโครงการบ้านจัดสรรหรือว่า
ครับ
ยังไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรเลยอะค่ะคิดว่าควรมาลงเรียนมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันดีมากๆเลย
อืม